จำนวนรถกู้ชีพกว่า 100 คันในกรุงเทพมหานครเข้ามาตรวจสภาพที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพเพิ่มความมั่นใจและสร้างมาตรฐานของระบบการแพทย์ฉุกเฉิน สำหรับรถกู้ชีพที่เข้ามาตรวจตามมาตรฐานนั้นจะต้องผ่านการตรวจหลักฐานทะเบียนรถภาพถ่ายรถหนังสือรับรองจากต้นสังกัดการตรวจไฟวับวาบตรวจสภาพรถและไฟสัญญาณที่ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับการตรวจอุปกรณ์รถปฏิบัติการฉุกเฉินก่อนที่จะมีการออกหนังสือพร้อมสติกเกอร์รับรองถึงมาตรฐานที่มีอายุถึง 1 ปี รถหน่วยกู้ชีพกู้ภัยรวมไปถึงรถของอาสาสมัครทุกคันเมื่อผ่านการตรวจสภาพรถสภาพไฟรวมไปถึงอุปกรณ์การปฐมพยาบาลภายในแล้วทุกคันครับก็จะได้สัญลักษณ์แบบนี้เพื่อแสดงถึงมาตรฐานในการให้ความช่วยเหลือแบบฉุกเฉินครับ นายแพทย์ชาตรีเจริญชีวกุลเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติบอกว่า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีรถกู้ชีพมากกว่า 2,000 คันที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตรวจสภาพรถตามมาตรฐาน ในปีนี้จึงได้วางหลักเกณฑ์ว่ารถที่เข้ามาให้บริการนั้นต้องมีมาตรฐานของระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่กำหนดไว้ว่าต้องเป็นรถตู้รถกระบะที่มีทะเบียนยานพาหนะถาวรหลังคาสูงพอที่จะให้ความช่วยเหลือได้สะดวก ห้องคนขับและห้องพยาบาลแยกออกจากกันแต่สามารถสื่อสารกันได้มีแสงสว่างเพียงพอที่จะทำให้การช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินที่สำคัญคือมีที่ว่างสำหรับจัดวางเตียงพร้อมผู้ป่วยฉุกเฉินในลักษณะนอนราบและมีระบบระบายอากาศกระจกหลังต้องมีการติดข้อความชื่อหน่วยปฏิบัติงาน ส่วนมากรถที่เข้ามาตรวจวันนี้ยังไม่พบปัญหาถึงกับให้บริการไม่ได้แต่ก็มีรถของอาสาสมัครส่วนหนึ่งที่เกิดความเข้าใจผิดกับการติดไฟสัญญาณผิดเพี้ยนไปจากที่ประเทศไทยกำหนดโดยให้ไฟสีแดงอยู่ด้านขวาและสีน้ำเงินอยู่ด้านซ้ายของคนขับ
อาจจะมีสลับข้างบ้าง สีแดงไปอยู่ด้านซ้ายมือปกติหลักการเราคือสีแดงอยู่บนหัวคนขับ นะซึ่งในต่างประเทศบังเอิญเขาขับซ้าย เราไปเอาไฟต่างประเทศมาบางทีก็ไม่ได้สลับข้างฉะนั้น มาสลับข้างกันเอาว่าส่วนใหญ่วันนี้ที่มาเนี่ยผ่านนะที่ไม่ผ่านก็จะมีอุปกรณ์ในรถ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยกู้ชีพของเราเนี่ยมันมีรายการของมันอยู่บางคนก็ซื้อมาไม่ครบยกตัวอย่างบางคันก็ขาดออกซิเจนบางคันขาดน้ำเกลือบางคันเปร ไม่สภาพไม่พร้อมเราก็ให้เวลากลับไปปรับปรุงอีก10 วัน10 กว่าวันฮะ18เริ่มมาใหม่ก็คิดว่าไม่มีปัญหา
นายธีรชาติธีรวิทยากูลหรือพี่อู๊ดเป็นต่อดารานักแสดงอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงก็ไม่พลาดที่จะนำรถของเขาและเพื่อนนักแสดงหลังจากบริจาคให้กับมูลนิธิเข้ามาตรวจสภาพพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุให้เป็นไปตามมาตรฐานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินอีกด้วย
ดีฮะมันจะได้เป็นมาตรฐานครับเราจะได้ไม่ต้องเป็นรถที่เรียกรถไม่ถูกกฎหมาย อันนี้เรามาตรวจทั้งสภาพภายนอกแล้วก็อุปกรณ์ภายใน มีอุปกรณ์ครบครันไหมพร้อมที่จะช่วยเหลือ ได้ตลอดเวลาหรือเปล่า แล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆด้วย คือให้มันถูกต้องตามกฎตามระเบียบเขาที่เขาวางไว้พอผ่านปุ๊บก็จะได้มีสติกเกอร์รับรองให้กันอย่างเงี้ยครับผมว่าพวกเราควรจะมาตรวจกันนะฮะ
การตรวจสภาพรถกู้ชีพในกรุงเทพมหานครครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกดำเนินการขึ้นหลังจากได้ลงนาม MOU ร่วมกับ 11 มูลนิธิกู้ชีพทั่วประเทศเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาและผลของการตรวจสอบสภาพรถกู้ชีพในครั้งนี้จะทำให้การกู้ชีพของมูลนิธิต่างๆมีมาตรฐานในการให้ความช่วยเหลือเหมือนกันทั่วประเทศ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทินณภพ พันธนาม ทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ